ปลาขาวพี่น้อง เนื้อหวาน เนื้อหวานๆ เลยครับผม สวัสดีครับ มาพบกับขุนวาล พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำขุนวาลครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ได้เป็นเมนูแกงหน่อไม้นะครับ ใส่เห็ดฟางนะครับ ใส่บวบนะครับ แล้วก็มีผัก มีผักติ้วนะครับ มาแกล้มนำมื้อนี้ แล้วก็มีปิ้งปลาขาวพร้อมพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำขุนวาลเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นแกงหน่อไม้น้ำข้นๆ เลยครับ น้ำข้นๆ ตำใส่ข้าวเบือนะ ใส่ข้าวเบือพร้อมนะครับผม นะครับ มาแซ่บๆ นำกันเลยครับผมนะครับ ใส่ข้าวเหนียวคือเก่าครับผม อ่ะ เอาไว้นี่ครับข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวจ้ำลองชิมน้ำก่อนนะครับพี่น้องครับ น้ำแบบข้นๆ เลยเด้อครับผมนะครับ อื้อหือ ใส่เห็ดฟางพร้อมนะครับ ปลาขาวพร้อมครับผม ปลาขาวก็ตกเอานำคลองเนี่ยพี่น้องนะครับ ด้านหลังก็ลงเบ็ดไว้อยู่ครับ มาเฮ็ดคลิปก่อนนะครับ ปลาขึ้นมาได้สดๆ เลยครับผม บรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้อง เก๋งเหลียววังยานี่ก็มาเฮ็ดคลิป มาลงเบ็ดพร้อมนะครับ เนื้อปลาหวานมากเลยครับผม ใส่ลูกโดดพร้อมนะครับ อื้อหือ ลมเย็นว้อยๆ พี่น้องครับ เป็นวันหยุดครับวันนี้ครับ บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานครับ ก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปนอก ด้านนอกนะครับผมนะครับ ลมเย็นดีหลายพี่น้อง มาแซ่บๆ นำขุนวาลเด้อครับเด้อนะครับ พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ มากินไปพร้อมกันแซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยครับผมนะครับ ปลามันมัน ปลาขาวพี่น้อง เนื้อหวาน เนื้อหวานๆ เลยครับผม แกมกับยอดผักติ้วพร้อม ลมเย็นดีแท้ คลิปก่อนๆ นะครับ ส่วนใหญ่ขุนวาลสิเฮ็ดอยู่ที่ห้องนะครับ เพราะว่าเลิกการเลิกงานมาก็สิได้อัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ขุนวาลก็สิมีโอกาสนะครับ ออกมาเฮ็ดคลิปด้านนอก คือแบบมื้อนี้ที่มาถ่ายอยู่ด้านนอกนะพี่น้องนะ ฝากพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศที่มีเหตุการณ์เหตุงานต่างประเทศนำนะครับเนาะ ที่มาเจอคลิปก็ฝากรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ คอยติดตามช่องน้อยๆของขุนวาลกันนำเด้อครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมนะครับ ที่คอยให้กำลังใจเสมอมานะครับพี่น้องครับ ฝากแชร์นำเด้อครับพี่น้องครับ อื้อหือ ได้ปลาขะแยงพร้อมพี่น้อง คือปลากดนะครับ <coughs> ตัวสิเป็นแบบเรียวๆ น้อยกว่าปลากดหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนื้อก็แซ่บ ใกล้ๆกัน คล้ายๆกันครับ ปลาขะแยงครับผม เนื้อหวานๆ มด มด ตกมาจากต้นไม้พี่น้อง กัดขุนวาลบางอย่าง นกก็ร้องดีเพราะนกครับ ข้างบนเป็นรังนก กินไปนำกับเพลิน เสียงนกไปนำยังว่าพี่น้อง เนื้อปลามันๆ เลยพี่น้องครับ มันมากเลยครับผม หวานพร้อม เคลียร์ก้างก่อนพี่น้อง ก้างกระดาษเลยพี่น้อง ปลากระไส้กำลังพอดีกินครับผม โอ้ ลมเย็นดีมากๆ เลยครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ที่คอยชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ คำใดกิริยาใดนะครับ หรือสิ่งใดที่เฮ็ดแล้วบ่สุภาพนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ ก็บ่มีประสงค์ที่จะเฮ็ดให้บ่สุภาพนะครับเนาะ ก็ให้เบิ่งเป็นแบบสไตล์ของขุนวาลนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับผม หลังจากรับชมแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ สู่ทุกคนนะครับ คอยติดตามนะครับ คอยกดไลค์นะครับ คอยสนับสนุนนะครับ ในช่องน้อยๆของขุนวาลนำนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ที่ทางต่างประเทศนะครับ ทางในประเทศนะครับ ที่คอยสนับสนุนนะครับ คอยเข้ามารับชม คอยเข้ามาติดตามเสมอมานะครับ ช่องน้อยๆของขุนวาลก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องนะครับ นอกจากว่าหาแนวแซ่บๆนะครับ มาเฮ็ดคลิปวิดีโอสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขุนวาลพาแซ่บขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้า มื้อนี้สวัสดีครับ